สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ พิงกี้สาวิกาตอบคำถามโสดจริงไหม แจงปมหันหลังให้วงการ โบกมือลาบ้านเก่าที่ตัดสายสะดือแจงเกิดให้ไปหลายปี ล่าสุด พิงกี้สาวิกาได้เดินทางกลับมาเยือนช่องเจ็ด ซึ่งเป็นบ้านที่แจ้งเกิดตัวเองอีกครั้ง กับรายการนิวพาซ่าซีซั่นสองที่ในช่วงหนึ่งนิวหนวด ได้ขออัปเดตสถานะหัวใจของนางเอกสาว ซึ่งพิงกี้นั้นได้เผยถึงสถานะหัวใจของตัวเองในช่วงนี้ว่า ในโซเชียลบอกโสดใช่ไหม แต่ในทางปฏิบัติก็ไม่รู้โสดหรือไม่โสด ไม่บอก ให้รู้กันเอง แต่เมื่อนิวหนวดถามว่า ชื่อพิงกี้สื่อถึงสีชมพู แล้วหัวใจสีอะไรนางเอกสาวก็ได้เผยว่า สีชมพูสิ พร้อมกันนี้พิงกี้ยังได้ตอบข่าวลือว่าจะออกจากวงการบันเทิง เพื่อหันมาทำธุรกิจแบบเต็มตัวจริงไหม ตอบว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในวงการแล้วนะ ก่อนที่นางเอกสาวจะพูดขึ้นว่า ล้อเล่นเล่น ใจเราบอกกับทุกคนในไลฟ์นะ ว่าเราอยู่ในแพลตฟอร์มที่เป็นดาราได้นิดนึง ทุกคนก็จะดูละครแล้ว ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อยากดูละคร ไปดูละครเก่าๆมาเขาชอบมากจริงๆนะ เขาชอบเราตอนที่อยู่ช่องเจ็ดเลย original ดั้งเดิม เกิดมาก็เห็นพิงกี้อยู่ช่องเจ็ด ทุกวันนี้ยังแอบไปดูดาวพระศุกร์ ยังดูละครแบบเก่าอยู่เลยว่า ทำไมเด็กคนนี้ร้องไห้ได้ขนาดนี้ แล้วก็เอ็นดูน้องคนนี้ เราดูละครแล้ว ก็ดูตัวเองแล้วแบบเอ็นดู เพราะเราไม่เคยกลับมาดูละครตัวเองเลย พอกลับมาดูอีกรอบ ก็รู้สึกว่าน่ารัก หากย้อนเวลากลับไปประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปีที่แล้วพิงกี้ฮอตมาก ข่าวฮอตช่วงนั้น ต้องมีพิงกี้สาวิกา กับเรื่องนี้พิงกี้ก็เผยว่า สมัยก่อนที่ดูเหมือนรักษาฟอร์ม ที่จริง เพราะเขินแล้วไม่กล้าพูดออกไป พอพูดออกไปแล้วดูพูดไม่รู้เรื่อง อีกทั้งพิงกี้ยังเป็นนางเอกในยุค วาย ทู เค ที่พาตัวเองไปอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วปัง โดยเจ้าตัวได้เผยว่า มันยากนะ พิงกี้ว่าความขยันเราทำได้ แต่ความฮึบมันยากมาก ตรงที่คนเรา มันจะรู้สึกมีความขี้เกียจ แล้วพิงกี้รู้สึกว่าไม่อยากทำ แล้วเราเหนื่อยเราจะต้องมาทำคลิปแล้ว ต้องมาไลฟ์ พอเราฮึบแล้วมันก็จะสู้แล้วมันก็จะทำได้ พร้อมกับแนะนำเคล็ดลับการเริ่มต้นในแพลตฟอร์มออนไลน์ว่า พิงกี้ทำหมดเลยพิงกี้ขายของตั้งแต่ยุคแรก ตั้งแต่เสื้อผ้าชิ้นเดียวก็ขาย ไปโกดังกับผู้ช่วยก็ไปคัดชุดเสื้อผ้าวินเทจ เอาเครื่องประดับมาขาย เป็นเครื่องประดับที่มีชิ้นเดียวไป จนถึงขายขนม จนกระทั่งวันนี้ทำผลิตภัณฑ์และขายผลิตภัณฑ์ตนเองในแพลตฟอร์ม แล้วก็มาเป็น content creator ก็คือทำคอนเทนต์อย่างที่เห็นทั้งภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคอีสานทำหมด คอนเทนต์ก็ทำแล้วก็มาทำไลฟ์สดบอกเลยว่า ต้องมองไปอีกว่ายังมีอีกหลายคนที่แย่กว่าเรา เราอาจจะมีคนดูเป็น หนึ่งพัน คน แต่เขามีคนดูสิบคนพิงกี้ก็เคยอยู่ในจุดนั้นแล้ว ว่าคนดูแค่หนึ่งร้อยคน ก็มีจุดแรกจะมีหนึ่งร้อยคน จุดต่อไปมันก็จะไปพลิกถึงหมื่น แล้วก็กลับมาที่หนึ่งร้อยเหมือนเดิม มันจะขึ้นลงเป็นกราฟแบบนี้ ถ้าเราไม่ตกใจตัวเลขในแพลตฟอร์ม เราจะรู้สึกว่าคนน้อยไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ขึ้น ถ้าคนขึ้นเดี๋ยวมันก็น้อย มันก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นจึงบอกกับทุกคนว่าให้ทำทุกวัน ด้านนิวหนวดได้เผยว่า ชอบเคมีนักแสดงช่องเจ็ดมาเจอกัน คือทุกคนผูกพัน และเป็นเพื่อนกันแล้วหวังว่าวันหนึ่ง เราจะได้มารวมตัวกันในละคร หรือโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งพิงกี้ก็ได้เปิดใจกับเรื่องนี้ว่า เชื่อว่าคนดูอยากให้พวกเราได้กลับมา reunion อาจจะเป็นรายการหรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่ช่องเจ็ดให้มาทำ เพราะจริงๆ มันไม่มีพรมแดนหรือไม่มีอะไรกั้นแล้ว โดยช่วงท้ายของรายการพิงกี้ยังอวยพรให้กับช่อง เจ็ด เอช ดี ว่า ขอให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไป และรายการใหม่หลายๆ รายการที่น่าดูมาก ขอบคุณที่สร้างเสียงหัวเราะและสร้างทุกอย่างให้กับคนไทย และขอบคุณมากที่ได้สร้างคนชื่อพิงกี้ สาวิกาให้ประชาชนได้รู้จักขอบคุณช่องเจ็ดมากๆ